อย่ามัวแต่นั่งเอ้ยสงบวันนี้กำปั่นก็อย่าพบมาเอ้ยยามเงียบไปสงัด ได้เสริมบายสีกันหรือยัง แม่งามกระจ่างอยากรู้ชัดก็เลยเผยออกบอกประกาศได้ยินธนัตและคุณยายเอสเงียมา แม่งามอวดงามอ้างโพประชังงามอ่อยเจ้าคนไหนยายชะมอยแม่ตาดำงามเอี่ยมมาดำงามเอี่ยมนี่คุณยายเจอกันอีกนะแม่โมงามเอื้อนนะ และงามเอ่ย ทั้งคุณยายนี่ชะมอยวันนี้ก็มาคอย อย่างชุลมุนนี่เขาท่าคุณยาศูนย์ช่างงามหมอเอาพันละแหน ไม่ดีนอกดีในได้บวชหลานชาย ก็ดีเน ตลอดนั่งอยู่ในคุณยายสนมทำใจดีๆนะ ตลอดคุณยายนี่เสงี่ยมยายชะมอย ยายสนมมา แต่ส่วนว่ายาของกระผมมาดอกนางงามนา นี่ดอกเนื้อยาสูน ได้บวชหลานชายวันนี้ก็นับว่ามี ผลบุญแล้วก็อย่าให้ปัญญาพลัดนี่ดอกเนื้อปัญญาใส แม่ตาดำงามปลอดนะไม่ยอดอารีคอยท่านโชคดีไม่ว่าแต่ใครอยากได้อะไร ใครอยากได้อะไรดำนาระอาเรกมิเชวาระอาเรนะ ระอาเรมาขอบารมียาโมมาตอบโต พยามารบรรดาเมยายาของกำปั่นความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี จะหลับจะนอนในคืนใดสิ่งที่เรรายาให้กลับคืนดีคนไหนผมงอกก็ให้งอกกลับดำงามมาคืน เดิม ต่อไปก็จะเป็นพิธี